รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำ ชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย VT Market Trading can be easy FX Pro เทรดอย่างมือโปรไปกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for You ครับกับโปรโมชั่นตัวใหม่ของเขา เพียงแค่นักทุนชวนเพื่อนเข้ามาเทรดภายใต้ลิงก์ IB ของนักทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ A9FX นะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นตัวใหม่ ฝากเงินครบ 500 เหรียญ รับเครดิตโบนัส 100 เหรียญทันที เทรดได้ครบ 6 หลอตนะครับนักทุนภายในระยะเวลา 30 วันนับจากวันที่ได้รับโบนัส เครดิตนั้นจะถูกเปลี่ยนไปเป็น balance แล้วก็สามารถถอนได้ด้วยนะครับจำกัด 1 ชื่อต่อ 1 สิทธิ์นะครับยังไงฝากไปด้วยนะ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับทุกท่านเราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดบวกไป 0.28% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.59% และก็ NASDAQ นะครับปิดบวกไป 0.99% ครับโดยในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปรับตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้ เพราะว่าขานรับกับการที่เฟดส่งสัญญาณชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับในคืนที่ผ่านมา นักลงทุนนะครับขานรับกับรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ 1-2 พฤศจิกายน ซึ่งระบุว่าแม้กรรมการเฟดตระหนักว่าตัวเลขเงินเฟ้อยังไม่ได้ส่งสัญญาณลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่กรรมการเฟดส่วนใหญ่ก็มีความเห็นตรงกันว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่จะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ เมื่อพิจารณาถึงผลกระทบของนโยบายการเงินที่มีต่อเศรษฐกิจครับ ทั้งนี้นะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี รวมถึงตัวดอลลาร์ก็ร่วงลงทันทีเลย หลังจากที่มีการเปิดเผยในส่วนของตัวแผนแถลงการดังกล่าวครับก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่านักลงทุนยังคงมีความเชื่อมั่นว่ายังไงก็ตามเทรนด์การชะลอการขึ้นดอกเบี้ยได้กลับมาอย่างแท้จริงแล้วครับ ตัวนี้ก็เลยสร้างแรงสนับสนุนให้กับราคาทองคำของเราสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับประมาณ 5.7 เหรียญ ตัวนี้เป็นราคาปิดก่อนที่จะมีการเปิดเผยผลการประชุมนะครับ แต่พอท้ายที่สุดแล้วนะครับนักลงทุนครับ ตัวของราคาทองคำเนี่ยก็มีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนถึงในช่วงเช้านี้เลยครับ นักลงทุนก็ได้มีการซึมซับนะฮะข้อมูลที่บ่งชี้ถึงภาวะชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลข ผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเพิ่มขึ้น 17,000 ราย สู่ระดับ 240,000 รายในสัปดาห์ที่แล้ว สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 125,000 รายครับ ขณะที่ S&P Global เปิดเผยว่า ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ รวมทั้งภาคการผลิตและภาคการบริการเบื้องต้นของสหรัฐ ปรับตัวลงสู่ระดับ 46.3 ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดในรอบ 3 เดือน จากระดับ 48.2 ในเดือนตุลาคมครับ ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนให้กับราคาทองคำของเราเช่นเดียวกันครับ ปิดท้ายกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับนักลงทุนครับปรับตัว ทิ้งลงมานะฮะอย่างหนักเลยนะครับ คือที่ผ่านมาร่วงไปประมาณ 3.01 เหรียญ กังวล G7 คุมเพดานราคาน้ำมันรัสเซียครับ สัญญาน้ำมันดิบร่วงลงหลังจากมีรายงานว่ากลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำทั้ง 7 หรือว่า G7 นะครับเตรียมกำหนดเพดานราคาน้ำมันรัสเซียในกรอบ 65-70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขณะที่เอกอัครราชทูตจาก 27 ประเทศของ EU กำลังหารือข้อเสนอดังกล่าวของกลุ่ม G7 เพื่อให้มีการบรรลุฉันทามติ G7 นะครับรวมทั้ง EU แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยมีกำหนดบังคับใช้เพดานราคาน้ำมันรัสเซียดังกล่าวในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ โดยจะมีผลบังคับใช้ต่อน้ำมันรัสเซียที่มีการขนส่งผ่านเรือบรรทุกน้ำมัน แต่ไม่รวมน้ำมันที่มีการขนส่งผ่านท่อส่งน้ำมัน การกำหนดเพดานราคาน้ำมันนะครับถือว่าเป็นมาตรการลงโทษรัสเซียที่ส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครนในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อมีการประกาศใช้แล้วนะครับก็จะทำให้บริษัทเดินเรือ บริษัทประกันวินาศภัย และก็บริษัทประกันภัย ไม่สามารถให้บริการใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งคาร์โก้น้ำมันรัสเซีย ที่มีราคาสูงกว่าเพดาน G7 และก็พันธมิตรกำหนดเอาไว้ครับ ตลาดน้ำมันเนี่ยก็จะถูกกดดันนะครับหลังจากที่สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า EIA รายงานว่าสต็อกน้ำมันเบนซินพุ่งขึ้น 3.1 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง 200,000 บาร์เรล นอกจากนี้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของโรคโควิด -19 ที่แพร่ระบาดอย่างหนักในจีนยังคงเป็นปัจจัยกดดันตลาด โดยจีนพบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ 29,157 รายสำหรับตัวเลขในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับนักทุนนี่คือทั้งหมดครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สวัสดีครับ